ฮะเดี๋ยวดูอีกมันไม่มีแค่นี้นะครับ ลงได้ก่อนเนี่ยจะเกาะเป็นกระจุกเหมือนกันนะครับ ฝั่งโน้นผมไม่เคยเดินดูเลยครับผมเพราะว่ามันติดติดไล่เขาครับ แล้วก็ไม่มีคนเฝ้ารถผมก็เลยไม่เดินนะ อย่างนี้น้องๆก็อย่าประมาทนะครับ เนี่ยครับ ก้มดูให้หมดนะมิม ถ้าลงได้มีน้ำอ่ะไม่ต้องกลัวรังอื่น รังอื่นมันต้องอพยพมาลงกันเยอะพวกนี้นะครับ ไปครับผม ปลอดภัยกว่าเยอะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด โอ้โหลื่นครับผม ตัดครับ ตัดอย่างเดียว รังนี้ไม่เอารังเนาะเนี่ย น้ำสวยแต่ผมไม่เอารังนะ แก่ อันไหนแก่ก็คือไม่เอาครับผม ผมจะเสียบให้มันฮะรังนี้นะครับ เนี่ยครับอย่างนี้ก็ได้น้องๆถ้าเราไม่ไม่ไปรัดมันนะ เนี่ย มันก็อยู่นะ แต่ทีเนี้ยมันจะทำหัวน้ำไม่สวย มันจะทำหัวน้ำไม่สวยนะครับถ้าถ้าเสียบไว้อย่างเงี้ย มันก็จะหุ้มไปตั้งกิ่งนะครับแต่อยู่นะครับ ปิดซะหน่อย ไปครับผม บางรังก็หัวสวยบางรังก็หัวไม่สวย อันนี้ไม่พอดูดแน่นอนเลย เหมือนกับรังใหญ่นะครับที่ว่าฝ่อนะครับ อ่ะอีกแล้วรังที่เก้า วันนี้เจอเก้ารังแล้วนะครับผมโอ้โหเยอะมาก ไปจัดการครับผม ตัดมาแล้วฮะ โอ้มันฝ่อนะ เนี่ยครับผม ฝ่อเดี๋ยวผมจะแขวนไว้กว่าเอาแขวนซ่อนๆไว้ข้างล่างนะครับ คือตัดไปก็มันไม่ได้อะไรเลยเนี่ย นะครับ พอมีน้ำบ้างแหละแต่ เอาสายรัดไว้ข้างล่างซ่อนๆไว้ด้วยครับผม แน่นอนกว่า ไป ตัดมาซะแล้วนะครับ ปลอดภัยกว่าเยอะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด ก็ปล่อยมันไว้รอให้มีน้ำ ค่อยมาดูกัน มันฝ่อจริงๆผมไม่เอานะครับ ก็ปลูกย้ายไว้ดีกว่าเกาะข้างบนโล่งๆนะครับผมสวัสดีครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับผม อ่ะวันนี้มาดูรังที่ผมตัดแล้วมาเกาะที่เก่าอีกทำรังใหม่นะครับ เนี่ยครับอันนี้ผมเป่าฟันใส่แล้วนะครับ ก็จากวันที่ผมอยู่ประมาณสิบวันสิบกว่าวันนะรังเนี้ยนะครับ เต็มพอดีเลยนะครับผม เนี่ยรอยเก่าผมนะครับที่ผมตัดไปครั้งก่อนนะครับ แต่เนี้ยมันมาเกาะใหม่ก็ขยับกิ่งเนี้ย จากที่ผมตัดไปก็ประมาณสักสิบกว่าวันได้ประมาณสิบกว่าวันนี่แหละนะครับ ก็ จับไปอีกกิ่งนึงนะครับ ขึ้นมาก็สูงสูงอยู่พอประมาณนะครับผมอันนี้ต้องนั่งอธิบายหน่อยนะครับต้องตัดเสียงทิ้งนะครับเพราะว่า มีเสียงงานเขาอยู่ข้างๆมีเสียงเพลง <laughs> นะครับกลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับ งามเลยนะครับถ้าเป็นผึ้งเนี่ยโอ้โหอย่างอย่างกำลังกินอ่ะนะครับแต่รังนี้ขอเต็มพอดีนะครับ ไม่ไม่แขวนเลยนะครับ อ่ะเอาลงมาแล้ว นะครับตัดเรียบร้อย หัวน้ำก็พอพอได้กินอยู่นะครับแต่รังน่ะถือว่าเต็มละ เขย่าตรงนี้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาด้วยเดี๋ยวลงไปทุลักทุเลแน่นอนเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับ สวยงามครับผม อ่ะเนี่ยรังชุดก่อนนะครับที่มันล้างไปนะครับ มันก็ขยับขยายไปเกาะกิ่งถัดที่ผม ตีเมื่อกี้นะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ อ่าวันนี้ได้มาอีกกล่องนึงนะครับผม เดี๋ยวมันมืดนะครับ อันนี้แต่งเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับผมอันนี้กล่องนึงหกร้อยรวมส่งนะมีถามก็หลายท่านนะครับ หกร้อยรวมส่งนะครับเนี่ยครับ กล่องนี้เลยนี่เลยนะครับผมไม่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 แบ่งนะครับ กล่องนี้เลยนะครับไม่ไม่แบ่งออกนะครับแต่อันนู้นไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ครับแค่นี้ ก้อนใหญ่อยู่นะครับมีแต่น้ำมิ้มอยู่ข้างในนะครับ ในนี้ก็มีน้ำก้อนเล็กนี่นะครับ ปิดตาสวยครับผม ได้มาวันนี้นะครับเธอวันนี้ที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าครับผมยี่สิบห้าเนี่ยครับมกรานะครับ ส่วนอันนี้ก็หกร้อยรวมส่ง ดูนะ เนี่ยครับผมที่ออกคลิปไป ในช่อง ช่องผู้สอนนะครับผมอันนั้นก็ช่องเพจผมนะครับฝากกดติดตามก็ด้วยนะฮะ P H U S O N นะครับผม ผู้สอนขึ้นหน้าจอข้างล่างนี่เลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะนั่นเพจเพจสำรองผมนะครับบางทีก็คลิปก็ไปลงนั่นด้วยนะครับ อันนี้ก็นี่เลยครับผมเนี่ยฮะ หกร้อยรวมส่งเหมือนกันนะครับ ก็ทักไปที่น้องพลอยก็ได้นะครับผมบางทีผมไม่ได้ว่างตอบใครเลยฮะบางทีนะครับผม มีทั้งหมดสองกล่องนะครับอันนู้นไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวหามมาเพิ่มใหม่ให้ได้สักสี่ห้าไม้นึงประมาณนั้นถ้าไม้มันไม่ไม่ใหญ่ มันก็จะได้หนึ่งกล่องชุดนึงหกร้อยรวมส่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม แก่จัดนะครับผม แต่อยู่นะครับที่ผมเสียบไว้เป็นเที่ยวสี่แล้วนะครับ ประมาณเที่ยวสี่อะถ้าแดงขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ต่อแล้วก็อาจจะทำน้ำต่อแล้วก็หรือว่าถอดล้างไปนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ เนี่ยครับ ได้หน่อยเดียว <laughs> ไม่คุ้มต่อยนะครับผม อ่ะ อันนี้มิมนะเพื่อนๆน้องๆ มันก็นานๆจะเจอที่จะเกาะแบบนี้นะครับ ที่ใครเคยเห็นคลิปประเทศนอกไหมฮะ ที่เกาะกับหินนะครับผม อ่า มันหาที่เกาะยากมันก็จะเกาะแบบนั้นนะ แต่แต่น้อยรังที่จะเกาะนะครับผม ส่วนมากมันจะหากิ่งเล็กๆหุ้มนะครับ อันนี้เกาะคล้ายๆผึ้งหลวงเลย แล้วพอดีเนี่ยกิ่งปลามันห้อยนะ ไม่ใช่ผึ้งโพรงนะครับ เป็นมิมนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำถ้าเกิดมันไม่หล่นก่อนเนาะ รอให้น้ำแบบตุมๆนะจะมาดูนะครับผม คือมันจะสวยมากเลยหัวน้ำมันนะครับ อยู่ใต้คอนนะครับ ไปครับผม